สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกช วันนี้ผมก็กำลังมาทำคดีให้กับลูกความนะฮะถูกฟ้องข้อหาทำไม้ในเขตสปก.ตรงนี้ชาวบ้านเราโดนกันเยอะมาก แต่จริงๆในช่วงนี้ผมก็อยากมาให้ความรู้กันสักนิดหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการไปตัดไม้หวงห้ามในเขตสปก.ชาวบ้านเราดีใจนะฮะได้สปก.มาจาก รัฐบาล มีการไปขุดดินบ้าง ตัดต้นไม้เป็นไม้หวงห้ามบ้าง มันมีความผิดนะครับ แต่โชคดีหน่อยในช่วงนี้นะฮะก็ทางรัฐบาลโดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาตินะฮะก็มีประกาศว่าชาวบ้านสามารถตัดไม้หวงห้ามในเขตสปก.ได้แล้ว บอกเฮ้ยมันยังไงนะฮะพอดีอันนี้มันคดีก่อนหน้านะฮะก่อนหน้าที่จะถูกจับดันไปทำไม้ไปตัดไม้มาฆ่า นะครับอยู่ในที่สปก.แต่แกก็บอกว่าแกไม่ได้ตัดไม้มันลมพัดล้มแกก็เลยเอารถไถดันไปไว้ตรงคูนา บังเอิญป่าไม้มาเจอก็เลยจับว่าทำไม้ผิดพรบป่าไม้นะครับมาตรา 11 ซึ่งตามมาตรา 74 มีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีปรับไม่เกิน 50,000 บาท ทุกคนระวังให้ดีนะฮะในเขตสปก.ก็ถ้าเกิดไปตัดไม้ คิดแต่ว่าเป็นที่ตัวเองตัดไม้หวงห้ามโดนนะฮะไปขุดเอาหน้าดินไปขายโดนเหมือนกัน ตรงนี้เพราะว่าเป็นที่หลวงเราเป็นแค่ผู้มีสิทธิ์เข้าทำประโยชน์แค่นั้น ทีนี้เกี่ยวกับเรื่องการตัดไม้หวงห้ามในเขตป่าสงวนนะครับ มีประกาศของ สำนักงานทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ก็มีการแก้ไขนะครับมีการแก้ไขให้ชาวบ้านซึ่งทำกินอยู่ในที่ดินสปก.นะครับสามารถที่จะตัดได้นะครับตัดไม้ได้ โดยเป็นประกาศของ สำนักงาน ประกาศกระทรวงทรัพยากรนะฮะเป็นกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมประกาศเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2563 นะครับ ให้ถือว่าไม้ที่ขึ้นในที่ดินสปก.ก่อนหน้านี้ล็อกแรกนะฮะเป็นการประกาศว่าไม้ที่ขึ้นในที่มีกรรมสิทธิ์โฉนดนส.3 สามารถตัดได้ ต่อมานะฮะช่วงปลายปีที่ผ่านมานี่เองนะ 16 ธันวาคม 63 ประกาศจริงๆประกาศก็คือมีผลบังคับเลยนะตั้งแต่ 16 ธันวาคม 63 บรรดาไม้นะในประกาศฉบับนี้บอกว่าบรรดาต้นไม้ที่ขึ้นในที่ดินสปก.นะฮะหรือเป็นที่ดินที่อนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน ไม้ที่ขึ้นสามารถที่จะตัดได้แม้นเป็นไม้หวงห้าม บอกเฮ้ย ตรงนี้ไม่ผิดเหรอไม้ที่ขึ้นเป็นไม้หวงห้าม แต่ประกาศฉบับนี้เขาไม่ได้บอกว่าเฮ้ยไม้ที่ขึ้นอยู่ก่อนแล้วเราจะมีสิทธิ์ไปตัดของเขานะ เราสามารถตัดไม้ที่ขึ้นภายหลังประกาศฉบับนี้ได้ นะครับ ก็ถือว่าเขาประกาศเดี๋ยวผมอ่านประกาศให้ฟังดีกว่าเดี๋ยวจะสับสนนะครับ ให้ที่ดินที่รับอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน นะครับเป็นที่ดินซึ่งไม้ที่ปลูกขึ้นในที่ดินดังกล่าวไม่ถือว่าเป็นไม้หวงห้าม ไม้ที่ปลูกนะครับไม้ที่ปลูกขึ้น แสดงว่าในเงื่อนไขของประกาศของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติต้องบอกว่าเป็นต้นไม้หวงห้ามที่ปลูกขึ้น นะครับแต่ถ้ามันขึ้นเองอยู่ตามธรรมชาติแล้วเราไปตัดเราก็ยังมีความผิดตามมาตรา 11 ของพรบป่าไม้ 2484 ฉะนั้นในส่วนของต้นไม้ที่เราปลูกขึ้น นะครับตรงนี้เราก็สามารถที่จะตัดได้โดยที่ว่าไม่ผิดกฎหมาย ตามมาตรา 11 ของพรบป่าไม้ ให้ใช้กับไม้ที่ปลูกขึ้นในที่ดินดังกล่าวก่อนวันที่ประกาศฉบับนี้ใช้บังคับด้วย ฉะนั้นถ้าใครปลูกอยู่ก่อนนะฮะมีใครปลูกอยู่ก่อนในที่ดินสปก.ก็ดีแต่ที่ดินของโฉนดที่ดินและนส.3 เขาประกาศไปก่อนแล้วอันนี้สปก.นะฮะไม้ที่ขึ้นอยู่ก่อนที่ประกาศฉบับนี้ใช้ ปลูกแต่เขาจำกัดว่าต้องปลูกนะแต่ถ้าขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วเราไปตัดไม่อยู่ในข้อยกเว้นตามประกาศฉบับนี้ แต่ถ้าเป็นต้นไม้ที่เราปลูกนะครับเราจะได้รับยกเว้นตามประกาศฉบับนี้สามารถตัดไม้หวงห้ามในเขตปฏิรูปที่ดินได้แต่เราต้องปลูกเองหรือปลูกก่อน แต่กรณีว่าเป็นไม้หวงห้ามที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเราอย่าไปตัดนะครับคดีนี้ที่ผมทำวันนี้ก็จำคุก6เดือน ไม้3ต้น นะครับเป็นไม้มะค่า <laughs> นะฮะ6เดือน ฉะนั้นต่อไปถ้าเราอยากจะปลูกให้ไปลงทะเบียนกับกรมป่าไม้ก่อน นะครับไม่ใช่ว่าอยากปลูกปลูกเลยเพราะบางครั้งเราอาจจะไม่ได้รับการแจ้งคือเราต้องไปแจ้งก่อนว่าเราจะปลูกพอขึ้นแล้วเขาจะยืนยันว่าเป็นไม้ที่เราขอปลูกจริง นะครับมันจะมีข้อมูลอยู่กรมป่าไม้ไม่ใช่ว่าเราปลูกแต่ลืมแจ้งเดี๋ยวกลายเป็นไม้ที่ขึ้นเองตามธรรมชาติเดี๋ยวเราจะซวยไปด้วยนะครับก็กลัวชาวบ้านเราที่มีสปก.จะไปเกิดเหตุ นะครับกลัวจะโดนเจ้าหน้าที่ป่าไม้จับมาอีก เดี๋ยวตรงนี้ ก็จะเฉพาะในที่ดินที่รับอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินนะครับแต่ในส่วนของที่นิคม หรือที่แบบอื่นเนี่ยตัวประกาศนี้เขา ประเภทหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดิน ตรงนี้ประกาศฉบับนี้เขาใช้เฉพาะสปก.นะแต่ที่นิคมที่สท ที่ยังอะไรนะนค.อะไรเนี่ย
เลี้ยวขวา
เขาก็ยังไม่ประกาศที่จะ ให้เป็นไม้หวงห้ามสามารถตัดได้แต่ที่ประกาศตอนนี้คือที่มีกรรมสิทธิ์ นะฮะโฉนดที่ดินนส3แล้วก็มาประกาศสปก.ฉบับนี้อีกแต่เอกสารที่ดินประเภทอื่นเขายังไม่ได้ cover ลงในประกาศฉบับนี้ นะครับที่นิคมหรือที่นคพวกอะไรที่ยังไม่ได้เอกสารนะครับก็อย่าเพิ่งไปดำเนินการ แต่ถ้าไม่มั่นใจให้ปรึกษากรมป่าไม้เพื่อขอลงทะเบียนก่อนแต่ประกาศฉบับนี้ยกเลิกแล้วนะครับ มีที่ดินก็ใช้ให้เกิดประโยชน์นะอย่าเอาไปขายอย่าเอาไปให้เช่าอย่าเอาไปจำนำตอนนี้เห็นหลายๆคนที่มีสปก.ไปกองอยู่ที่อาคารธนาคารธกส.เกือบหมด นะครับของพ่อของแม่มาลูกเอาไปจำตรงนี้ไม่ดีนะฮะเขาอนุโลมให้ทำเพื่อที่เราจะได้สร้างผลผลิตในครอบครัว ช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีนะครับถ้าพอทำประโยชน์ได้ก็ทำให้มันเต็มซะเพื่อช่วยเศรษฐกิจของบ้านเราด้วยนะครับมีสาระความรู้ดีๆเดี๋ยวผมก็จะมาให้ความรู้กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็ฝากไว้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ